ซึ่งก็ จำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมการบางอย่าง แล้วก็รายงานความคืบหน้าให้ คณะกรรมการปปส.ได้ รับทราบนะครับ
ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก็มีแนวคิดที่มองปัญหา ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในมิติ
เรื่องเพื่อทราบในวาระมันหมดแล้วแต่ว่าผม คิดว่าอยากจะขอให้ทางสำนักงานช่วย
ยึดทรัพย์ ตามกฎหมายใหม่เนี่ยได้มาจำนวนหนึ่ง ที่จะต้องจ่ายคืนเป็นค่าสินบน ผู้ชี้เบาะแสประชาชน
ยาเสพติด พ.ศ. 2565 จะขออนุญาตให้นายธนกร ไพชนันท์รองเลขาธิการปปส.ได้นำเสนอครับ
ครัวและหมู่บ้านชุมชน โดยการขยายหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน 4. มาตรการการบำบัดรักษายาเสพติด พัฒนาระบบการบำบัดรักษา
ปัญหายาเสพติดด้วย ซึ่งเข้าใจว่ามันครอบคลุมเรื่องของ ทั้งปราบปรามควบคุม
ที่ทำให้ บูรณาการกับ เจ้าหน้าที่หลายๆส่วนหรือหลายหน่วยที่เข้าไปตรวจสอบได้ง่ายขึ้นก็รู้สึกว่าได้ผลดีครับ
ช่วยป้องกันปราบปรามแล้วก็แก้ไขได้ดีขึ้นนะเพราะแนวทางหลักก็เป็นเรื่องของการพยายามที่จะรักษาแล้วด้วย นะครับ